แม้ว่าเจ้าคุณอาจท่านจะมีการสึกออกไปเป็นที่เรียบร้อยและท่านก็ยังไม่ผิดนะครับแต่เรื่องกรณีของน้องก๊อฟหรือดอกไม้วันนี้ขอเรียกว่าก๊อฟแล้วนะครับเพราะคงไม่ต้องมีอะไรปิดบังและน้องก๊อฟก็ยังไม่ผิดอะไรด้วยแต่ว่าบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วใช่ไหม
ครับ
ได้มีการเดินทางเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปเอาตัวทางด้านของน้องก๊อฟมาสอบปากคำอย่างที่ทราบว่าเจ้าคุณอาจเนี่ยวัดตรีทศเทพคุณผู้ชมครับหลังจากท่านสึกตอนนี้ทุกคนกำลังสงสัยเพราะหลังจากตำรวจไปตรวจสอบกลายเป็นว่าน้องก๊อฟหรือดอกไม้ที่เราเรียกกันไปเจอว่าเธอมีลูกซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะฮะการมีลูกไม่ผิดการจะมีสามี 4-5 คนหรือ10 คนก็ไม่ผิด แต่ประเด็นคือลูกของเธอดันมีชื่อของเจ้าอาวาสเป็นพ่อเด็กตรงนี้แหละครับและประกอบกับตอนนี้ตำรวจกำลังสืบว่าเงินของเจ้าอาวาสแต่ละรูปเอาไปปนเปื้อสีกาก๊อฟหรือไม่ใช้ถูกวัตถุประสงค์หรือไม่จนกระทั่งเมื่อคืนนี้เอาตัวน้องก๊อฟไปสอบปากคำปรากฏเมื่อคืนนี้ย้ำนะฮะน้องก๊อฟไม่ผิดนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวน้องก๊อฟออกมาเป็นที่เรียบร้อยดูระยะเวลาหน่อยทีมงานมีภาพตอน ที่รวมเวลาสอบปากคำน้องก๊อฟใช่ไหมลองขึ้นจอให้ดูสักนิดหนึ่งทั้งหมดใช้เวลาเท่าไหร่
7 ชั่วโมงด้วยกันนะในการสอบปากคำตามรายงานข่าวก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอน1 ทุ่มที่ผู้สื่อข่าวเราไปปักหลักอยู่ที่สอบสวนกลางหลังจากคุมตัวก๊อฟมาแล้วเนี่ยก็คุมไปแล้วสอบทั้งวันทั้งคืนเลยจนกระทั่งประมาณสักตี 2ตามรายงานก็คือปล่อยตัวกลับมาและไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
โอ้โห ซึ่ง น้องไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าน่าสนใจคือวันนี้เรื่องใหญ่กลับมาตรงนี้เต็มๆเลยครับคุณผู้ชมฮะ ขออนุญาตต้องบอกก่อนว่าตามข้อมูลตำรวจพ่อเด็กเป็นพระมีชื่อในใบเกิด ขึ้นผังให้ดูหน่อยมี3คนนะฮะและวันนี้ผู้สื่อข่าวช่อง8กำลังตามไม่ใช่ภาพนี้ครับทีมงานเพจนะครับขึ้นเพจนะฮะเพจชาย3คนครับเจอไหมฮะเพจตัวนี้ขึ้นจอครับ คุณผู้ชมดูเพจตัวนี้นะฮะและกำลังจะบอกว่าเมื่อวานนี้เรากำลังรายงานไปว่ามีผู้ชาย3คนซึ่งเป็นพ่อของเด็กย้ำเด็กก็ไม่ผิด พ่อเด็กก็ไม่ผิด
ครับ
แต่ประเด็นคือดันไปคาบเกี่ยวกับพระสองรูปรูปที่หนึ่งถูกระบุว่ามีชื่อในใบเกิดของเด็กและสำนักพุทธควรต้องอธิบายว่า เด็กคนที่หนึ่งที่เกิดขึ้นพระซึ่งมีชื่อว่าเป็นพ่อ ไปมีสัมพันธ์กับน้องก๊อฟได้หรือไม่ และคนที่สามเลยคุณผู้ชมฮะคนที่สามเนี่ยตำรวจไปเจอว่าเอาน้ามาเป็นพ่อเด็กแต่ตำรวจไปเจอว่าตัวจริงพ่อเด็กอาจจะเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดพิจิตร ส่วนคนที่สองที่ผู้ชมเห็นในผังอันนี้ก็สำคัญคนที่สองถูกระบุว่าสมัยหนึ่งบวชเป็นพระแล้วอยู่ๆก็สึกแล้วก็แต่งงานกับน้องก๊อฟมันก็มีคำสงสัยว่าตอนที่แต่งงานกับน้องก๊อฟแล้วท้องเนี่ยท้องหลังสึกหรือท้องตอนบวชซึ่งปัจจุบันคนที่สองมีครอบครัวแล้วนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดนี้เรากำลังจะเริ่มต้นเรื่องสำคัญเพราะเมื่อคืนนี้หลังจากสอบปากคำ น้องก๊อฟ ไอเห็นบอกว่าล่าสุดชายคนที่หนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นณขนาดนี้เป็นพระในจังหวัดพิษณุโลก
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับแจ้งให้ทราบนะฮะปัจจุบันท่านตัดสินใจสึกแล้ววันนี้ครับ ดูภาพเต็มๆหน่อยเราเรียกกันว่าพระสอพระสอคือคนเบลอหน้านะฮะเดี๋ยวคนดูไม่รู้คิดว่าเป็นพระหลวงพี่ที่ท่านนั่งอยู่ไม่ใช่นะพระสอคือคนที่เราเบลอหน้า
ครับ ใช่
ตัดสินใจสึกทันทีท่ามกลางกระแสคำสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และพระสอเนี่ยตำรวจไปเจอข้อมูลว่ามีชื่อเป็นพ่อเด็กด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ไอซ์มีวงจรปิด
ครับ
ภาพสำคัญตอนที่พระสอกำลังจะออกจากวัดหนึ่งแล้วไปสึกถูกไหม
ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ตามข้อมูลก็คือท่านนั่งรถเก๋งมาในรถเก๋งคันนี้เนี่ยบอกว่ามากับเพื่อนพระด้วยกันตอนไปเนี่ยช่วงเวลาคือถ้าดูจากกล้องวงจรปิดคือ 14:36 น.แล้วรถเก๋งคันนี้มุ่งหน้าเข้าไปที่วัดที่เขาจะไปสึกหลังจากนั้นก็ไปสึกตามภาพขวามือภาพต่อมาผ่านไป10 นาที 14:46 น.เก๋งคันเดิมในรถคันนี้ก็เป็นอดีตพระสอเดินทางออกจากวัดหลังสึกใช้เวลาแค่10 นาทีเท่านั้นนะ
คุณผู้ชมครับภาพทั้งหมดที่ท่านเห็นถือว่าเป็นภาพสำคัญในเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพราะ2วันเต็มๆที่ช่อง8พยายามจะตามหาพระสอรูปนี้ที่มีชื่อปรากฏเป็นพ่อเด็กนะครับและผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่านแล้วก็น้องก๊อฟหรือดอกเนี่ยนะฮะที่เราเรียกกันก็คือดอกไม้เนี่ยแหละเพราะดอกไม้บอกว่าพระสอเสือแกสงสารเนื่องจากว่าน้องก๊อฟเนี่ยมีปัญหากับสามีตัวจริงก็เลยเอาพระสอเนี่ยมาใส่เป็นชื่อพ่อเด็กแล้วก็วิงวอนว่าสื่อเนี่ยอย่าเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเหมือนน้องก๊อฟพยายามจะอธิบายกับสังคมว่าไม่ได้ไปมีสัมพันธ์อะไรกับพระสอซึ่งเป็นพระนักเทศน์ปรากฏว่าวันนี้พระสอสึกเลยฮะเป็นการสึกแบบกระทันหันพลันด่วนและปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะเชื่อไหมว่าแกหลบสื่อมา2วันเต็มๆจริงๆแล้วแกเนี่ยอยู่2วัดนะฮะในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
เราไปวัดหนึ่งก็ปรากฏลูกศิษย์บอกไม่อยู่เราไปวัดสองก็บอกไม่อยู่สังกัดจริงๆคืออยู่วัดหนึ่งโยนกันไปโยนกันมาจนกระทั่งล่าสุดแกสึกด่วน วันนี้ทีมข่าวช่อง8ก็ต้องให้ความเป็นธรรมพระสอนะฮะเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพระเพื่อนพระเก่งค้างภาพสึกเอาไว้เลยนะครับทีมงานและตัดภาพไปที่หลวงพี่เก่งหลวงพี่เก่งเป็นคนนำพระนักเทศนี้ไปสึกด่วน
ใช่ก็คืออยู่ในรถเก๋งคันเดียวกันนี่แหละฮะยอมรับว่ามีการเดินทางไปด้วยและวัดแห่งนี้ก็คือเป็นวัดที่อดีตพระสอก็เคยสังกัด
อ้าว ไปบ้านหนึ่ง
ซึ่งก็คืออยู่ที่วัดแห่งนี้พระเก่งเปิดใจกับเราบอกว่าคือตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยตัวของอดีตพระสอเองเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดที่พระเก่งกำลังสังกัดอยู่ปัจจุบันนี่แหละหลังจากดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ไม่กี่ปีก็ลาออกจากตำแหน่งไปเพราะว่าท่านมีกิจนิมนต์เพื่อที่จะไปเทศนาต่างจังหวัดหลายที่ทำให้ไม่มีเวลาบริหารจัดการวัดก็เลยตัดสินใจลาออกไปณตอนนั้นพระเก่งบอกทราบข่าวเพียงเท่านี้และเห็นบอกว่าก็ย้ายไปอยู่ที่วัดอีกวัดหนึ่งก็คือวัดที่ปัจจุบันนี่แหละก่อนที่จะมีเรื่องออกมาเป็นข่าว จนกระทั่งเป็นข่าวเป็นข่าวเกิดขึ้นคือสิ่งนี้เขาบอกตั้งแต่เป็นข่าวมาตัวของอดีตพระสอก็มาปรึกษาหารือคุยกับพระเก่งอยู่ตลอดนะฮะเห็นบอกว่าเขารู้สึกกดดันไม่กล้าที่จะออกไปเทศไม่กล้ารับกิจนิมนต์ต่างๆ
นี่ คือคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะว่าน้องก๊อฟ พยายามจะปกป้องพระสอคนนี้แล้วแกเป็นถึงอดีตเจ้าอาวาสนะฮะและเดี๋ยววันนี้คือพระสอถ้าอยากจะชี้แจงกับช่อง8เชิญได้เลยนะแต่กำลังจะบอกว่านาทีสึกคือขวามือและนี่คือพระเพื่อนที่นั่งไปในรถคำถามคือทำไมถึงไม่กล้าออกไปเทศคุณผู้ชมครับเปิดภาพสึกเต็มจอหน่อยครับทีมงาน คือถ้าโดยหลักแล้วอันนี้ด้วยความเคารพนะถ้าสอกำลังดูช่อง8อยู่นะตอนนี้คุณก็เหมือนกับพวกผมแล้วนะคุณไม่มีผ้าเหลืองคลุมกายแล้วนะประเด็นก็คือถ้าสอกำลังดูข่าวอยู่ถ้าคุณไม่ผิดคุณไม่ได้มีสัมพันธ์เนี่ยนะฮะกับน้องดอกเนี่ยคุณเปิดตัวได้เลยแล้วน้องดอกเนี่ยเขาโยนไปหาคุณด้วยคุณจำได้ไหมสอเขาบอกว่าเขากล้าท้าตรวจ DNA คำถามคือวันนี้สอรีบไปชิงศึกที่อยากรู้ที่สุดสอครับสอกล้าตรวจ DNA ไหมครับว่าสอไม่ใช่พ่อเด็กในท้องเพราะอะไรรู้ไหมฮะทีมงานย้อนกลับไปที่เพจชาย3คนเมื่อกี้ขึ้นมาตรงกลางอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์เวลาดีๆนะฮะของพระสอเนี่ยแกบวชปี 50 เด็กเนี่ยผมย้ำเด็กไม่ผิดนะและผมจะไม่ยุ่งอะไรกับเด็กเลยแต่เรากำลังตรวจสอบความถูกต้องแห่งวงการสงฆ์พระไปเอากับสีกายังไงก็ไม่ได้แล้วถ้าไปทำสีกาท้องก็ไม่ได้ประเด็นคือวันนี้สอเขายังไม่บอกนะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อเด็กเนี่ยเพราะอะไรยกเว้นก๊อฟที่บอกว่าหนูเลิกกับผัวและพระสงสารดูไทม์ไลน์พระสอนะฮะแกบวช 50 เด็กเกิด 54 คำถามคือทำไมไทม์ไลน์มันชวนสงสัยแบบนี้และตัดภาพไปที่ตอนสอมาสึกสอบอกอายไม่กล้าออกไปไหน
ครับ ครับ
ไม่มีสื่อคนไหนบอกชื่อสอเลยนะฮะแล้วสอทำไมต้องอายครับถ้าสอบริสุทธิ์ใจจริงสอต้องช่วยพระพุทธศาสนาสอเจอแบล็กเมลหรือเปล่าฮะ เห็นว่าเทศเก่งไม่ใช่เหรอครับต้องพูดเก่งด้วยสิครับในเรื่องความจริงฟังพระเพื่อนเพราะพระเพื่อนบอกก็ไม่ได้ถามว่าไปสัมพันธ์กับน้องก๊อฟหรือไม่แล้วมีความตั้งใจว่าจะสึกตัวเองก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้รั้งแต่เข้าใจว่าคงอับอายตอนนี้ยังไม่มีความผิดด้านกฎหมายหลังจากสึกเสร็จเห็นบอกพูดอะไรกันไหม
พูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะแยกย้ายออกจากวัดไปบอกมีอะไรค่อยติดต่อกันนะแล้วเขาก็แยกออกจากวัดไปฮะ
ก็โทรมาอยู่ก็เลยเขาก็อยากจะสึกก็เห็นข่าวแต่ละ ช่องมันจะเป็นช่อง8หรือช่องอะไรต่างๆที่ออกไปแล้วเขาก็ทั้งที่เขาก็ไม่ผิด ถูกไหม บางทีก็ความกดดัน ตรงนี้ก็คือมาทุกวันนะครับก็ไม่มีนะไม่มีปกติ แต่ที่กดดันก็คือเรื่องข่าวที่จะออกกันไปทั่วเนี่ยออกทุกวันออกทุกชั่วโมงอย่างเงี้ยคือเป็นการกดดันเขาก็เลย ขอสึกดีกว่า ทั้งที่เขาก็ไม่มีข้อหาอะไรก็คุยกันอยู่ติดต่อกันอยู่ตลอด แต่ก็ติดต่อเรื่องว่าจะเอายังไงดีว่าจะปรึกษาว่าจะสึกหรือจะอยู่ไปก่อนอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแกก็อยากจะสึกแกก็เห็นข่าวแต่ละอย่างก็มันก็ไม่ไหว ก็พูดอยู่นะเพราะว่าคนเคย ร่วมงานแล้วก็มาก่อนเคยขับรถให้เขาพระเป็นนักเทศน์เทศตามงานอะไรเงี้ย แต่ก็ปกติแต่วันนี้แกก็ปกตินะแกก็ไม่มีอะไรก็คืออยากให้มันจบไป อยากให้ออกข่าวก็คือว่าลาสิกขาเพราะว่าก็คือโยมก็ได้รู้กันว่า ได้ลาสิกขาออกแล้วอะไรเงี้ย คือโยมก็ทุกอย่างมันก็จะเงียบก็พูดแค่บอกว่ามีอะไรก็เดี๋ยวก็มีอะไรก็โทรหากันอะไรมีก็แค่นั้นเขาก็ต้องใช้ชีวิตสึกออกไปแล้วเขาก็ใช้ชีวิตฆราวาส ก็โทร
เพราะฉะนั้นพระสอต้องกลับมาใช้ชีวิตฆราวาสไม่ต้องห่วงนะครับไม่ผิดแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณผิดด้วยประเด็นก็คือเดี๋ยวช่วยเปิดเพจตอนน้องดอกชี้แจงพระสอขึ้นมาคู่กับภาพตอนพระสอสึกหน่อยก็ได้ครับเพราะต้องให้ความเป็นธรรมพระสอกับพระเพื่อนนะฮะเพราะพระเพื่อนก็ยืนยันว่าพระสอไม่ได้ผิดถูกต้องครับท่านไม่ผิดฮะแล้วน้องดอกเองเนี่ยเขาก็ชี้แจงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องดอกหรือน้องก๊อฟเนี่ยนะฮะเขาก็ชี้แจงไปแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยพระสอไม่ใช่พ่อเด็กแต่ประเด็นก็คือพระสอสึกแล้วจะด้วยอะไรล่ะครับทั้งหมดนี้เราต้องรอพระสอชี้แจงด้วยเพราะนี่คือเหตุการณ์ด่วนที่พระสอตัดสินใจสึกด้วยแรงกดดันจากสังคมไม่มีใครกดดันนะครับความจริงไม่มีอะไรต้องกลัวครับความจริงมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นถ้าท่านอยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจไปกับช่อง8ก็ได้ถ้าไม่มีเงินตรวจ
ครับ
DNA เพราะเพิ่งสึกนะเดี๋ยวผมออกให้ไปไหมเปิดภาพตอนสึกขึ้นมาอีกรอบสิเปิดภาพเมื่อกี้ตอนสึกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคือวันนี้จะมาบอกว่าสื่อช่อง8มานั่งกดดันเนี่ยไม่มีใครกดดันนะคนไม่ผิดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะประเด็นก็คือวันนี้รออย่างเดียวว่าท่านจะยอมตรวจ DNA ไหมแล้วพอเราไปเจอกับพระเพื่อนคุณผู้ชมพระเพื่อนก็ยืนยันว่าสุดท้ายบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าตัวของพระสอจะยอมตรวจ DNA ตามที่น้องดอกออกมาอธิบายไหมแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับเราไปที่วัดที่พระสอเนี่ยแกเคยเป็นพระครูมาก่อน
ครับ
และวันนี้เราไปที่พิษณุโลกปรากฏว่าวัดเทพนิมิตรครับเป็นวัดเปิดภาพนี้ค้างไว้ด้วยนะฮะวัดเทพนิมิตรเนี่ยตอนแรกบอกว่าพระสอเนี่ยมาอยู่ที่นี่ถูกไหม
ครับ ใช่
ปรากฏวันนี้พอเราไปถึงคุณผู้ชมฮะวัดเทพนิมิตรนะครับเราก็ไปเจอกับพระลูกวัดก็คือพระเอ พระเอ๋เล่าว่ายังไง
ตัวพระเอเองเนี่ยก็คือเป็นพระลูกวัดที่นี่บอกมาบวชอยู่ที่นี่ได้เนี่ยประมาณสัก1 เดือนก็ยืนยันจริงๆว่าตัวของอดีตพระสอก็คือสังกัดอยู่ที่นี่นั่นแหละปกติแล้วจะมีพระอยู่ทั้งหมด5รูปหนึ่งในนั้นก็คือพระประหลัดสอที่เขามาพักอาศัยอยู่ที่นี่และจำวัดอยู่ที่นี่แต่ปกติก็จะไปไปมาๆเพราะ
แป๊บหนึ่งนะขอดูห้องเขาสักนิดหนึ่งมันจะมีภาพอินเสิร์ตในห้องคือมุมหนึ่งต้องยอมรับว่าพระสอไม่ได้ใช้ชีวิตร่ำรวยนะแต่แกเนี่ยเป็นพระนักเทศและเห็นบอกว่าคนติดแกเยอะมากจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าดอกไม้เนี่ยแกจะไปติดอะไรเข้าเนี่ยนะจนกระทั่งสุดท้ายพระสอก็ต้องสึกแล้ววันนี้ในห้องเนี่ยไม่มีอะไรแล้วแต่ต้องบอกว่าไม่มีเนี่ยเพราะวันนี้แกไปสึกถูกไหม
กุฏิ ครับใช่
จริงๆมันมีภาพตอนแกถอดจีวรเนี่ยอีกภาพหนึ่งทีมงานขวามือเปลี่ยนภาพหน่อยสิภาพสำคัญอีกอันหนึ่งตอนแกถอดจีวรเลยเนี่ยนะฮะแล้วที่เห็นเนี่ยซ้ายมือคือในห้องกุฏิโล่งๆแล้ววันนี้
ใช่ฮะก็คืออยู่ในกุฏิเองก็คือลักษณะเป็นชั้นเดียวประตูหน้าต่างอะไรก็คือติดด้วยฟิล์มดำแล้วก็ติดแอร์อยู่ด้านในนะฮะภายในห้องเนี่ยก็คือตกแต่งเหมือนห้องธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละเท่าที่ดูก็ไม่ได้มีของหรูหราอะไรด้านในฮะ
ซึ่งมีแอร์ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ และเอาจริงผมไปวัดป่าหลายวัดนะฮะแอร์ไม่มีนะฮะทั้งกุฏิมีแต่เทียนนะฮะกับบทสวดมนต์อันนี้ถือว่าหรูนะอย่ามาบอกว่าไม่หรูล่าสุดพระเอ๋เนี่ยเลยบอกเนี่ยนะฮะว่าคือผ้าม่านเนี่ยเป็นผ้าม่านสีชมพูด้วยนะฮะหวานมากเห็นลายดอกไหมฮะนี่โดยประเด็นก็คือมีตู้เย็นมีพัดลมนะครับแล้วก็มีแอร์แต่พระที่วัดบอกไม่ได้หรูหราอะไรแล้วเข้าใจว่าวันนี้ไปเทศไม่ได้เทศครับไปสึกพระเอ๋อาจจะยังไม่รู้ฟังเสียงพระเอ๋หน่อย
คือท่านเป็นพระที่นี่ท่านเป็นเจ้าอาวาสหรืออะไรยังไงฮะ
ไม่ใช่แต่เจ้าวาดก็อยู่นี่
เป็นพระลูกวัด
ใช่
แล้วท่านไปเทศน์เหรอฮะหรือว่าไง
ท่านไปงานอะไรไม่รู้แต่
ครับแล้วท่านจะกลับมาวันไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะโยม
นี่ท่านประจำมาอยู่ที่นี่นานหรือยังฮะ
ก็ต้องถามองค์โน้นนะเขาจะรู้จ้ะ
อ๋อ
หลวงตาน่ะ
ประมาณนานหรือยังถึงปีหรือยังฮะ
ก็รวมๆปีมั้งโยมเป็น
ร่วมปี
ไม่รู้เลย จ้ะ
ปกติท่านอยู่กุฏิไหนครับ
กุฏิโน้นจ้ะ
อ๋อกุฏิแรกเลยท่านต้องมาดูแลโบสถ์หรือว่าอะไรยังไงครับ
ใช่
เคยเห็น ผู้หญิงคนนี้ไหมฮะมา
ไม่เคย
ไม่เคยเลยท่านอยู่วัดบ่อยไหมฮะ
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
อ่า
ผู้ชมครับและปรากฏว่าวันนี้เองเนี่ยหลังจากที่พระสอพระนักเทศตัดสินใจยอมสึกเราได้คุยกับหลวงพี่นะฮะพระครูวิโรจน์ใช่ไหม
ครับใช่
ท่านเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางระกำท่านเป็นคนสึกให้กับพระสอ
ก็คือหลวงพี่ที่นั่งอยู่ในภาพรูปนี้แหละฮะเบื้องต้นเองวันนี้พระครูวิโรจน์แกเล่าให้เราฟังบอกว่าคือช่วงประมาณสักใกล้ๆบ่ายสองเนี่ยก็เห็นว่าอดีตพระสอเดินทางมาที่วัดมาพร้อมกับพระอีก2รูปตอนที่มาเนี่ยรวมก็คือมา3รูปแล้วมาบอกกับพระอาจารย์ว่าอยากจะลาสิกขา
นี่
เพราะคืออย่างนี้ตัวของพระวิโรจน์ก็ยอมรับว่าพอเห็นพระสอก็จำได้ว่าเป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันตัวของพระวิโรจน์ก็เลยไม่กล้าถามว่าเหตุผลทำไมถึงสึกเข้าใจส่วนตัวว่าก็คงว่าเป็นข่าวก็เลยตัดสินใจมาสึกวันนี้พระวิโรจน์บอกแบบนี้ว่าเจ้าตัวเดินทางมาถึงแล้วบอกว่าที่ผ่านมาจริงๆตั้งใจจะสึกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไปมาหลายวัดไม่มีวัดไหนสึกให้
ทำไมอ่ะ
อันนี้เขาไม่ได้บอกฮะคือเจ้าตัวเนี่ยแจ้งมาแค่นี้ว่าเลยตัดสินใจเดินทางมาที่วัดของหลวงพี่วิโรจน์และบอกต้องการจะสึกปรากฏว่าตัวหลวงพี่วิโรจน์ก็เลยสอบถามตัวของทิดสอเนี่ยว่าไม่มีใครบังคับใช่ไหมสมัครใจในการจะสึกใช่ไหมเจ้าตัวก็ตอบว่าใช่และทิดสอพูดทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่า คือก็ต้องมีความรู้สึกใจหายบ้างอยู่แล้วแต่คงไม่มีอะไรอยากจะให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าความผิดพลาดเหล่านี้มันเกิดขึ้นในอดีตโดยไม่ตั้งใจพอเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถกลับไปแค่แก้ไขได้ไม่สามารถปกปิดได้นี่เป็นคำที่เหมือนมาพูดให้กับหลวงพี่วิโรจน์ฟังฮะ
คุณผู้ชมครับคำนี้สำคัญนะเรื่องในอดีตเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเห็นบอกว่าเจ้าตัวเองใช้อ๋อแต่ว่าโบสถ์เขากำลังสร้างเสร็จใช่ไหม
คือโบสถ์เนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งก็คือวัดเทพนิมิตรนั่นแหละเขาท่านกำลังสร้างอยู่แล้วก็มันเป็นคนระดมเงินระดมทุนเข้าที่วัดแห่งนั้นปรากฏว่าตั้งใจมาสึกที่เนี่ยก็คือมาบอกว่าเหมือนทำนองว่าเนี่ยเขามาระบายความในใจของส่วนตัวท่านเองคือต้องบอกอย่างนี้ฮะพระวิโรจน์แกบอกแกรู้จักกับทิดสอเนี่ยเนื่องจากว่าทิดสอเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในจังหวัดเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังพอเห็นหน้าก็จำได้เลยว่าใช่คนนี้แหละแต่ก็ด้วยความที่เป็นพระผู้ใหญ่กว่าก็ไม่กล้าที่จะสอบถามอะไรมาก
คุณผู้ชมครับผมอยากให้โค้ดคำพูดของเขาเนี่ยนะฮะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เพราะเป็นความผิดพลาดในอดีตไม่ได้ตั้งใจทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอบิ๊กเต่าด้วยนะครับเพราะบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วกำลังสอบเส้นทางเงินนอกจากน้องดอกไม้หรือน้องก๊อฟเนี่ยนะฮะ คำพูดนี้สำคัญนะฮะอยากให้พระสอซึ่งตอนนี้สึกแล้วช่วยพูดความจริงด้วยถ้าท่านอยากจะรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เพราะเป็นความผิดพลาดในอดีตไม่ได้ตั้งใจฟังเสียงหลวงพี่ที่สึกให้หน่อยฮะ
สึกที่นี่แหละ หลวงพี่เป็นคนสึกให้เอง แต่หลวงพี่ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดมากมายเนาะ ท่านแจ้งความประสงค์ว่าอยากขอลาสิกขา ก็เลยทำการลาสิกขาให้ท่าน ก็สอบถามท่านว่าทำไมถึงอยากลาสิกขามีใครบังคับหรือเปล่าไม่ได้มีใครบังคับ ท่านสมัครใจที่จะลาสิกขาหลวงพี่เป็นคนลาสิกขาให้ท่านเองท่านก็ พูดถึงความรู้สึกของมนุษย์เนาะ คนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ มันก็ต้องมีความอะไรอาวรณ์บ้างโยม มันก็ใจหายแหละคนเราอะ ถ้าเป็นหลวงพี่หลวงพี่ก็ใจหายแหละที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่มันก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเนาะความผิดพลาดมันอาจจะเป็นแค่ความผิดพลาดก็ได้ อาจจะไม่แค่ความผิดพลาดก็ได้อาจจะไม่ใช่ความตั้งใจก็ได้ ความผิดพลาดบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขไม่ได้ มันแก้ไขไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือพอเป็นความลับมันต้องปกปิด เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นมันจริงหรือไม่จริง หลวงพี่ก็ไม่ได้ทราบว่ามันจริงหรือไม่จริงหลวงพี่ไม่ได้ถามหลวงพี่ไม่ได้ถามท่านเพราะว่ามองเห็นอาการของท่านคือท่านไม่ค่อยสบายใจ บางทีเราก็คิดว่าการที่เราไปซักถามท่านอาจจะซ้ำเติมท่านหรือเปล่า หลวงพี่ก็เลยไม่อยากไปให้มันกระทบในจุดนั้น ท่านแจ้งความประสงค์ลาสิกขาหลวงพี่ก็เลยถามแน่นอนนะหลวงพี่ ครับหลวงพี่อ่างพี่ก็เลยทำให้โอ้นานแล้วล่ะ นานแล้วล่ะน่าจะเป็น10 กว่าปีแล้วล่ะ เพราะหลวงพี่บวชมาหลวงพี่ก็ได้ยินชื่อเสียงความเป็นนักเทศของท่านเลย ท่านเป็นนักเทศนะเนาะเป็นพระที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เป็นพระที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ก็ได้ยินมานานแล้ว หลวงพี่มาอยู่บางระกำนี่ปี59ก็ได้ยินชื่อเสียงท่านมาเลยก็เสียดายแหละในความเป็นสหธรรมิกเนาะ เราก็ได้ ทราบมาว่า หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้มีดำริ ให้ท่านไปดูแลการสร้างโบสถ์ เราก็วัดนี้จะมีโบสถ์สักทีโบสถ์จะได้เสร็จสักทีเพราะท่านเป็นคนที่ มีศรัทธาญาติโยมรู้จักเยอะ เอาพูดง่ายๆว่าท่าน หาเงินได้ ในการจะมาก่อสร้างนะเพราะว่าด้วยชื่อเสียงของท่าน ด้วยจำนวนประชากรที่ศรัทธาท่านอยู่ เราก็มองว่า
แล้วก็วันนี้เองเนี่ยหลังจากที่พระสยอมสึกและยอมรับอันนี้เดี๋ยวบิ๊กเต่าท่านคงจะต้องตามต่อนะฮะ